สวัสดีครับ ในที่สุดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละทีมที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ ทุกทีมนั้นล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งและไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งสิ้น แต่ทว่าในบรรดานักเตะที่เก่งกาจเหล่านี้ มันก็ยังมีนักเตะบางคนที่โดดเด่นท่ามกลางนักเตะเก่งๆ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ5กองหน้าตัวความหวังแห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่กองหน้าตัวความหวังแห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนแรกได้แก่เลาตาโล มาร์ติเนส กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 25 ปี จากสโมสรอินเตอร์มิลาน โดยในรายของเลาตาโล มาร์ติเนส ในฤดูกาลนี้เขานั้นคือส่วนสำคัญที่ทำให้อินเตอร์มิลานทะลุเข้ามาได้ถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย และคว้าความได้เปรียบอย่างมหาศาลในเกมนัดแรก หลังจากที่บุกไปเอาชนะเบนฟิก้าได้ก่อน2-0 ซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลาตาโล มาร์ติเนสนั้นลงสนามไปแล้ว 9 นัดทำไปได้ 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์และถึงแม้ว่าตัวเลขการทำประตูของเขามันจะไม่โดดเด่น แต่ทว่าการเล่นของเลาตาโล มาร์ติเนสนั้นสามารถช่วยอินเตอร์ได้เยอะจริงๆ ซึ่งในฤดูกาลนี้เขาลงสนามไปทั้งหมด 42 นัดซัดไปได้ 17 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ กองหน้าตัวความหวังแห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 2 ได้แก่วิกเตอร์ โอซิมเฮน กองหน้าทีมชาติไนจีเรียวัย 24 ปี จากสโมสรนาโปลี โดยสำหรับวิกเตอร์ โอซิมเฮน นี่คือหนึ่งในกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในทวีปยุโรป ซึ่งเขาคือดาวซัลโวจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ที่ยิงไปถึง 21 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 23 นัด และจากฟอร์มที่ร้อนแรงของเขามันยังทำให้นาโปลีนำโด่งเป็นจ่าฝูงของศึกกัลโช่อีกด้วย ซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอซิมเฮนนั้นลงสนามไปแล้ว 5 นัดซัดไป 4 ประตูพร้อมกับช่วยให้นาโปลีทะลุเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ซึ่งนาโปลีนี่คือทีมม้ามืดของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้เลยก็ว่าได้ และกองหน้าอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนก็คือเพชฌฆาตคนสำคัญของพวกเขา กองหน้าตัวความหวังแห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 3 ได้แก่ซาดิโอมาเน่กองหน้าทีมชาติเซเนกัลวัย 31 ปีจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกโดยในรายของซาดิโอมาเน่ในช่วงหลังมานี้ตอนนั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนและต้องพักรักษาตัวไปเป็นเดือน ซึ่งนั่นมันทำให้ฟอร์มการถล่มประตูของเขานั้น drop ลงไปอย่างมาก ซึ่งในเกมที่บาเยิร์นบุกไปพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้แบบขาดลอย3-0 ถ้าเกิดว่าซาดิโอมาเน่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับบาเยิร์นพวกเขานั้นน่าจะมีเกมรุกที่น่ากลัวกว่านี้ โดยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลปัจจุบันซาดิโอมาเน่นั้นลงสนามให้กับบาเยิร์นไปแล้ว 8 นัดซัดไปได้ 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ส่วนผลงานรวมทุกรายการในซีซั่นนี้มาเน่นั้นลงสนามไปแล้ว 32 นัดยิงไปได้ 11 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ กองหน้าตัวความหวังแห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 4 ได้แก่ คาริมเบนเซม่ากองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 35 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด โดยสำหรับคาริมเบนเซม่าก็คือกองหน้าคนสำคัญของทัพเรอัลมาดริดในชุดที่ผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่แล้ว แถมเบนเซม่ายังเป็นเจ้าของรางวัลดาวซัลโวคนก่อนอีกด้วย ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วก็คว้ารางวัลดาวซัลโวโดยการลงสนามไป 12 นัดซัดไปถึง 15 ประตู โดยในฤดูกาลปัจจุบันเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บมันทำให้เบนเซม่าเพิ่งได้ลงสนามในศึกยูฟ่าไปเพียงแค่ 6 นัดซัดไปได้ 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์แต่ทว่าผลงานรวมทุกรายการคาริมเบนเซม่านั้นลงสนามไปแล้ว 32 นัดซัดไปได้ถึง 25 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์และถ้าหากว่าเรอัลมาดริดอยากที่จะป้องกันแชมป์เอาไว้ให้ได้ พวกเขาก็คงต้องหวังเพื่อให้คาริมเบนเซม่ากลับมาสู่ฟอร์มมหาโหดดังเช่นในฤดูกาลที่แล้วอีกครั้ง และแล้วก็มาถึงกองหน้าตัวความหวังแห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 5 ได้แก่ เออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าดาวโลดทีมชาตินอร์เวย์วัย 22 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยสำหรับเออร์ลิง ฮาลันด์นี่คือโคตรกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในทวีปยุโรปเวลานี้ โดยในเกมที่แมนซิตี้เปิดบ้านและถล่มบาเยิร์นไป 3-0 ฮาลันด์นั้นจัดการซัด 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พร้อมกับรั้งเป็นดาวซัลโวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ที่จำนวน 11 ประตู ซึ่ง 1 ประตูของเออร์ลิง ฮาลันด์ในเกมนัดนี้ มันยังทำให้เขาสร้างสถิติกลายเป็นนักเตะจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยิงประตูต่อฤดูกาลได้มากที่สุดตลอดกาล ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันนี้เออร์ลิง ฮาลันด์นั้นลงสนามไปแล้วทั้งหมด 39 นัดซัดไปได้มากถึง 45 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ แล้วมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงที่ฮาลันด์จะสามารถนำทัพเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสรได้สำเร็จ